นะปรบมือก่อนเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเข้าสู่ อีซ้าย Studio เช่นเคยวันนี้อยู่กับคุยกันก่อน <laughs> จัดกันมาเหมือนเคยครับ กลับมาสู่ช่วงเสาร์อาทิตย์กับฟุตบอลรายการปกติของเรา แต่มันยังไม่ปกติดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าของทางพรีเมียร์ลีกเองเนี่ย ในช่วงสัปดาห์นี้เองก็ยังแบบใช้คำว่าเป็นนัดที่แบบครึ่งๆกลางๆเนาะจะบอกว่านัดตกหล่นก็ไม่เชิง นัดตกค้างก็ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวก็ต้องดูครับมี สอง คู่ที่เตะในค่ำคืนนี้แล้วก็ของฟุตบอลเยอรมนีมาเตะไม่ว่าจะเป็นเยอรมันสเปนเริ่มเตะกันแล้วนะครับ ใช้คำว่าเริ่มเตะกันแล้วเดี๋ยวมาดู คู่ที่น่าสนใจกันด้วย แล้วก็ดูรายละเอียดกันว่าแต่ละทีมเป็นยังไงขาดตัวผู้เล่นอะไรยังไงนะเหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio ด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆมาอัปเดตผลบอลเมื่อคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับ เมื่อวานนี้นี่ต้องใช้คำว่า อู้หัวเมืองใหญ่ โดนกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าญี่ปุ่นเองใช่ไหมที่พลิกล็อกแบบใช้คำว่าพลิกล็อกได้เลยนะครับ เพราะว่านี่คือหักปากกาเซียนเพราะเซียนแทบจะทั้งโลกเนี่ยตีเป็นทางเดียวกันว่ายังไงญี่ปุ่นเองก็จะสามารถเก็บชัยชนะกับอิรักได้แต่สุดท้ายจบเกมเนี่ยพวกเขาพ่ายให้กับอิรักไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเวียดนามพ่ายให้กับอินโดนีเซียอินโดนีเซียเล่นดีจริงอู้นั่งดูอินโดนีเซียนี่เล่นอย่างกับบอลยุโรปครับแล้วนักเตะหลายๆตัวนี่อายุยังน้อยยังสดอยู่ด้วยนะนัดสุดท้ายเองญี่ปุ่นพวกเขามีคิวเจอกับทางอินโดนีเซียครับส่วนเวียดนามเองแพ้สองนัดน่าจะบิวเป็นที่เรียบร้อยครับไม่น่าจะมีโอกาสเข้ารอบแต่ก็วัดนัดสุดท้ายที่ต้องเจออิรักอันดับสามที่ดีที่สุดอีกสี่ทีมยังมีโอกาสอยู่นะครับส่วนในช่วงคู่ดึกอิหร่านทีมแกร่งก็ทำได้ชนะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ชนะฮ่องกงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นก็ บุกทั้งเกมแต่ยิงไม่ได้นะก็ถือว่าฟุตบอลน่ะเนาะนะส่วนของทางยุโรปเองไม่ต้องพูดถึงครับอินเตอร์มิลานเมื่อวานเป็นไงงูใหญ่ครับชนะลาซิโอไป สามศูนย์ แล้วกลายเป็นว่าคู่ชิงซูเปอร์คัพเช็ดแค่สนุกอีกแล้วครับอินเตอร์มิลานจะต้องเจอกับนาโปลีนะกับซูเปอร์คัพของทางอิตาลีครับเมื่อวานนี้ลาซิโอนี่ก็สู้ทางอินเตอร์ไม่ไหวครับด้วยด้วยรายละเอียดของเกมนี่ต่างกันค่อนข้างเยอะส่วนของทางแอฟริกันเนชั่นคัพเองเซเนกัล คือที่ดูเซเนกัลนี่ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าเซเนกัลเจอแคมารูนผู้รักษาประตูแคมารูนใครอืมใช่คนคนที่คุณก็รู้ว่าใคร <laughs> โอนาน่าครับและไส้แตกเลยครับ โดนเซเนกัลสอยสามเม็ดเลยครับจบเกมเซเนกัลชนะแคมารูน สามหนึ่ง คือมึงลงเกมแรกโดนเซเนกัลกดสามลูกคืออันนี้คือกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับเอออ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับเอาที่น่าสนใจ อันดับแรกหลายๆคนน่าจะสงสัยเหมือนกันอ่ะโจเซ่มูรินโญ่นะครับหลังจากที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าโดนปลดออกจากของทางโรม่าแล้วก็ผู้ชายคนนี้ต้องยอมรับครับว่าดราม่าแกเต็มบ้านเต็มเมืองจริงๆนะโอ้หลังจากออกจากโรม่าข่าวนี่กระพือกันยับไม่ว่าจะทะเลาะกับคนนู้นกับบอร์ดสโมสรนู่นนี่นั่นแต่ก็เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่านี่คือผู้จัดการทีมอีกหนึ่งคนที่มี character ที่เร้าใจและก็มีคนรักและก็คนเกลียดเยอะจริงๆครับโจเซ่มูรินโญ่นะล่าสุดของทางมูรินโญ่เองเนี่ยอ่าเหมือนจะได้งานใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าสื่อดังของทางซาอุดิอาระเบียเองนะครับมีการออกประกาศเป็นเขาเรียกว่าสัญญาปากเปล่าบรรลุข้อตกลงกับทางโจเซ่มูรินโญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นก็คืออัลอาซัสใช่ไหมหนังสือพิมพ์ของทางซาอุดิอาระเบียนะครับว่าโจเซ่มูรินโญ่เองจะเป็นกุนซือคนใหม่ของทางอัลซาบับ <laughs> ถือว่า Let's go เมืองน้ำมันอีกแล้วนะลูกพี่เราไปแล้วครับถือว่าถ้าถ้าได้ไปจริงก็มันก็เพิ่มสีสันเนาะมันไม่ใช่แค่เรื่องผู้เล่นแล้วตอนนี้ผู้จัดการทีมดึงมามันก็แหมมูรินโญ่อะถูกไหมแค่ไปให้ให้แกไปกวนๆหน่อยก็คุ้มค่าตัวแล้วถือว่าอย่างนั้นเลยครับถือว่าน่าจะสนุกครับเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับกับข่าวข่าวของทางโจเซ่มูรินโญ่ว่าอาจะเซ็นสัญญายังไงค่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นสัญญาปากเปล่าอยู่นะครับคราวนี้เรามาดูของรางวัลเมื่อวานนี้กันหน่อยดีกว่าครับก็ยังเป็นของทางโซนนั้นอยู่ใช้คำว่า Globe Globe Soccer Award ครับเมื่อวานนี้เองมีการประกาศผลรางวัลของนักกีฬาที่อ่าเหมือนจะเป็นที่ซาอุเหมือนกันบ้างที่ประกาศซาอุหรือกาตาร์เอ่ยที่เขาไปจัดประกาศแต่ก็โซนๆนั้นแหละครับเพราะว่า Globe Award เองนี่ไปที่อ๋อไปอยู่ที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเป็นของทางซิตี้นะครับอ่าแอนเดอร์สันนะส่วนของทางกองกลางยอดเยี่ยมก็ยังเป็นของทางซิตี้ครับโรดี้เนาะสโมสรยอดเยี่ยมก็คงหนีไม่พ้นซิตี้ครับผู้เล่นคาแข้งยอดเยี่ยมแถบตะวันออกกลางเขาแยกด้วยนะที่นู่นยอดเยี่ยมของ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 ยุโรปกับตะวันออกกลางแยกกันของยอดเยี่ยมตะวันออกกลางเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดดาวซันโวแห่งปีก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับเอเย่นยอดเยี่ยมจอห์นเมนเดสไม่มีใครสู้เขาได้แล้วมูลค่าสูงสุดนะขวัญใจแฟนบอลยังเป็น ซี อาร์ เซเว่น นะครับส่วนของทางเออริงเบลฮาแลนด์เองเนี่ยอาฮาแลนด์แก ได้ เหมือนจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีอ่าใช่ครับเออริงเบลฮาแลนด์ครับเป็นนักเตะผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีอืมส่วนดาวรุ่งยอดเยี่ยมนี่ รู้อยู่แล้วจูดเบลลิงแฮมถูกไหมโอ้ถือว่าก็ก็ก็เป็นรางวัลที่ ไม่ผิดคาดครับอันนี้ดูดูการโหวตและดูโอเคนะถ้าเทียบกับกับรางวัลอื่นๆในช่วงหลังที่ผ่านมาที่มีดราม่าเยอะๆนะครับถือว่า พีโดนี่ได้สองอันเลยนะพีโดเองส่วนซิตี้นี่กวาดยับเลยครับเหตุผลก็เพราะปีที่แล้วซิตี้เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ประสบความสำเร็จแทบจะที่สุดเลยครับเพราะว่าเขาได้ทั้งใช้คำว่า triple แชมป์ด้วยเนาะนะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับค่ำคืนนี้เองพรีเมียร์ลีกมีเตะสองคู่นะอาร์เซนอลเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็ อาเบรนท์ฟอร์ดเจอกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์อาร์เซนอลเองสถานการณ์ในช่วงหลังต้องยอมรับว่ากำลังหาทิศทางกลับมาใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกรวมบอลถ้วยเองห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะได้ล่าสุดก็นู่นเลยครับนัดที่เจอไบรตันปีที่แล้วเลยหลังจากนั้นแพ้ลิเวอร์พูลไปกับอ่าแพ้เวสต์แฮมแพ้ฟูแล่มผลงานในช่วงหลังต้องยอมรับว่าคือเล่นไม่ได้แย่ครับแต่สภาพความมั่นใจหรือวิกฤตของทีมยังมีอย่างต่อเนื่องนะส่วนของทางคริสตัลพาเลซคือทีมนี้เนี่ยจินตนาการไม่ได้เลยสามวันดีสี่วันไข้ล่าสุด เอฟ เอ ครับรอบสาม rematch นี้แพ้ให้กับเอเวอร์ตันไป ก่อนหน้านั้นนี่ใช้คำว่าผลงานแกก็ลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดครับแต่เวลาเจอทีมใหญ่อย่างที่บอกครับเวลาเจอทีมใหญ่คู่นี้สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเองนักเตะที่ไปช่วยของทางแอฟริกันเนชั่นคัพเนี่ยคริสตัลพาเลซมันจะมีทางจอร์แดนอายิวนะส่วนของทางอาร์เซนอลถามว่ามีผลไหมตามจริงก็ไม่ได้มีผลครับเพราะว่ามีโทมิยาสุกับทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ซึ่งโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่กับโทมิยาสึก็ไม่ใช่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทางอาร์เตต้าอยู่แล้วนั่นก็แทบจะกลายเป็นว่าอาร์เซนอลเองมาเต็ม full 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 กราฟแน่นอนไม่ว่าจะเป็นมาร์ติเนรี่บูกาโยซาก้าดีแคนไรฮาเวตโอเดกาดเอ็นเคเทียหรือแม้กระทั่งเคซุสก็เป็นชุดเดิมๆคู่นี้ผมว่าอาร์เซนอลในเอมิเรตสเตเดียมเก็บชัยชนะได้ครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเลยเหตุผลหลักเพราะว่าอาร์เซนอลเองไม่ใช่ทีมที่เล่นไม่ดีแล้วพวกเขาแพ้นะเน้นย้ำเลยครับเพราะว่าในหลายๆนัดเนี่ยมันเหมือนแค่โชคชะตามันไม่เข้าข้างเท่านั้นเองนะครับรูปแบบการเล่นเปอร์เซ็นต์การครองบอลจังหวะการเซตบอลโอกาสในการเข้าทำพวกเขายังอยู่ในจุดที่ มองว่าเป็นทีมใหญ่ได้ส่วนคริสตัลพาเลซสามวันดีสี่วันไข้ครับไอตัวพวกอิสเบลเอลเซ่เจฟฟี่ชลุปคิดรีชาร์ดหรือเจฟเฟอร์สันลามาเองมันแล้วแต่วันจริงๆเลยคือเป็นทีมที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะขนาดนั้นแต่การไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมผมว่าอาร์เซนอลถ้าชนะได้นะเบียดแค่เม็ดเดียวแค่นั้นครับเพราะว่าอย่าลืมว่าคริสตัลพาเลซของปู่ลอยเราเองเนี่ย คือเป็นทีมที่แพ้ยากแต่ก็ไม่ได้ว่าจะชนะเขานะคือเน้นเสมอไปซะส่วนใหญ่ไม่งั้นก็แพ้เม็ดเดียว feel ประมาณนั้นเลย <laughs> ส่วนของทางเบนฟอร์ดเองเออเบนฟอร์ดนี่สำคัญเลยครับเบนฟอร์ดเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เบนฟอร์ดเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ล่าสุดข่าวที่ออกมาเนี่ยทางตัว อีวานทอยนี่นะอีวานทอยนี่เองพ้นโทษแบนมาแล้วเดี๋ยวต้องลุ้นว่าจะได้ลงนัดนี้เลยหรือเปล่านะถ้าได้ลงนัดนี้ก็สนุกแน่นอนครับแต่ของทางเบนฟอร์ดเองค่อนข้างทั้งคู่เลยครับทั้งเบนฟอร์ดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเช็ครายชื่อผู้เล่นดีๆเพราะว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นไปที่แอฟริกันเนชั่นคัพค่อนข้างเยอะเบนฟอร์ดจะมีใครนะโอเกนโอเยนกายอนนี่วิซ่าตัวสำคัญด้วยเบนฟอร์ดขาดยอนนี่วิซ่าไปไม่รู้จะวิ่งยังไงส่วนของทาง Nottingham Forest เองเนี่ยส่วนมากครับไปหนักกับเกมรับซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโอราไอนาอิบาฮิมแซงการีวิลลี่โบรี่หรือแม้กระทั่งตัวโมซาเอ็งกิเต้ที่ที่ไปรับใช้แต่มันเป็นเกมรับไง คือ Nottingham Forest อ่ะข้อดีของเขาคือเกมรุกยังอยู่ครบอ่ายาเตโดอานิโคลัสโดมิเกวสไม่อาคารับฮัสซันโอดอยหรือแม้กระทั่งคิสวูดอย่างเงี้ยคือพวกนี้ยังอยู่ครบส่วนอีเลนกาเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คว่าวันนี้จะจะกลับมาได้หรือเปล่าเพราะว่าอีเลนกามีอาการไข้แต่โดยส่วนตัวคู่นี้ผมดันชอบทาง Nottingham Forest มากกว่าผมว่า Nottingham Forest ในช่วงหลัง คือเล่นบอลเขาเรียกว่าเล่นบอลหนีตายได้ดี <laughs> เป็นอย่างนั้นเลยครับส่วนเบนฟอร์ดเองสามห้าสองของเบนฟอร์ดเริ่มไม่ค่อยดีอืมก่อนหน้านี้ช่วงที่เบนฟอร์ดแรงๆเนี่ยเล่นสามห้าสองคู่แข่งจับทางค่อนข้างลำบากแต่พอเล่นไปได้สักพักแล้วเบนฟอร์ดเองของโทมัสฟังเองมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากพอมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงผมมองว่าทีมระดับพรีเมียร์ลีกอะจังหวะการแก้เกมมันง่ายผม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 ยังมองว่า Nottingham Forest ในเวอร์ชั่นของทางนูโน่ซานโตสกำลังจะกลับมาผมว่าคู่นี้ Forest น่าจะได้อยู่นะน่าจะสนุกผมผมผมเชียร์ Forest ครับคู่นี้ส่วนของลีกอื่นๆที่น่าสนใจอ่าไม่ต้องหายห่วงเลยครับห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่น เลเวอร์คูเซ่นเองเตะช่วงดึกเลยใช่ไหมส่วนมากคู่ดึกเนาะที่น่าสนใจไลซิกเจอเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ สนุกแน่นอนครับแต่ไลซิกเองปัญหาเกมรับเลยไลซิกเป็นทีมที่ยิงดีมากมีเกมรุกที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นทีมที่ สามารถสร้างมิติของเกมรุกได้จัดจ้านแต่ข้อเสียของไลซิกเลยคือเกมรับไลซิกเสียประตูทุกนัดครับ คือเสียประตูทุกนัดพวกอาโมฮัมเหม็ดทางเซเมกันดาวิสรามคริสเตอร์แมนเบนจามินแฮริกเองพวกเนี้ย คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเลยครับแล้วคุณมาหลวมกับทีมที่มี อ่าเปอร์เซ็นต์การทำประตูมากสุดของบุนเดสลีกาตอนนี้อย่างเลเวอร์คูเซ่นนะ <laughs> คู่นี้ยังชอบเลเวอร์คูเซ่นนะผมว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะยังทำสถิติไร้พ่ายต่อไปได้นะครับส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจก็ดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เจอโคโลนดอร์ทมุนด์อยู่แล้วครับไปดูเจอดอนซันโชไหมสามทุ่มครึ่งอ่ะเออ ดอร์ทมุนด์เองช่วงหลังนี่ถ้าเราไม่เอาดราม่านอกสนามก็ต้องยอมรับว่าผลงานของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดีนะดีนะยิ่งนัดล่าสุดที่ได้ตัวแอสซิสต์ของดีจากยูไนเต็ดไปอย่างเจดอนซานโชเนี่ยกดดามสแตทไป สามศูนย์ แล้ววันนี้ต้องเจอโคโรนทีมที่ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ฤดูกาลนี้ปกติปกติโคโรนนี่คือทีมเขี้ยวเนาะเสียประตูยากแพ้ยากแต่ฤดูกาลนี้โคโลนคือแบบแพ้แพ้แพ้คือแพ้หัวทิ่มอ่ะ <laughs> ใช้ก็ว่าอย่างนี้ครับเสียประตูเยอะยิงน้อยคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคู่นี้ยังมองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์น่าจะกลับเก็บชัยชนะได้นะครับเดี๋ยวช่วงบรรยายสดวันนี้เรามีบรรยายสดช่วงทุ่มครึ่งนะครับคู่อาร์เซนอลกับทางคริสตัลพาเลซหลักๆนะส่วนคู่อื่นเดี๋ยวก็ค่อยมาอัปเดตกันในช่วงบรรยายแล้วก็เรื่องผู้เล่นก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันในช่วงบรรยายสดเดี๋ยวเจอกันตอนช่วงบรรยายสดครับสำหรับวันนี้ไปเลยครับเพราะนี่คือ อีซ้าย Studio อยู่ในช่วงคุยกันก่อน <laughs> ไปเลยครับสวัสดีครับผม นอนต้องมาแล้วใช่ไหม อืม